โลมาที่ไม่ใช่ปลาเป็นสัตว์น่ารักแสนรู้ แต่หารู้ไหมว่าหน้าแบ๊วๆแบบนี้ มีพิษสงหรือว่าความร้ายกาจด้านมืดไม่น้อย เชื่อหรือไม่ว่าโลมาหรือ Dolphin ฆ่ามนุษย์ในแต่ละปีไม่น้อยเลยครับ เอ๊นี่ช่องสารพัดสัตว์โลกหรือว่าช่องรถยนต์กันแน่ ไม่ใช่นะครับ แต่นี่คือการเกริ่นนำของ Dolphin โลมาที่ไม่ใช่ปลา แต่มันหมายถึงโลมาที่แปลว่ารถยนต์ BYD Dolphin ร้ายใช่ย่อยเลยนะครับ แม้ว่ากระแสบนโลกออนไลน์ส่วนหนึ่งจะมองว่า BYD Dolphin ดูมีราคาแพง แต่ทางบริษัทก็ประกาศแล้วว่า Dolphin ในไทยมียอดจองที่ดีเหมือนกัน จากข่าวประชาชาติรายงานว่า Dolphin เปิดตัว 10 วันก็ได้ 3,000 คันแล้วนับว่าสูงมากถ้าเทียบกับความนิยมของแบรนด์จีน ถ้าให้คิดบัญญัติไตรยางศ์เล่นๆ ก็คิดว่าถ้ายอดจองยังดีสม่ำเสมอเช่นนี้ไป 1 เดือน BYD Dolphin อาจจะมียอดจองทะลุ 9,000 คันก็ได้ แต่ต้องดูก่อนนะครับว่ามันจะสามารถส่งมอบจนมียอดขาย retail ถึงเดือนละ 5-6,000 คันในปีนี้ตามเป้าหมายที่ BYD Railway Thailand ต้องการหรือไม่ครับ ดูเหมือนว่าการขายดีของ BYD Dolphin เองก็มีปรากฏการณ์ทั้งในจีน ทั่วโลก และตลาดบราซิล และอาจจะเป็นเมืองไทยด้วย ก็คือพวกเขาขาย BYD Dolphin ได้ดีมากพอสมควร และดูท่าว่าในยุโรปหรือที่อื่นบางที่ของโลกน่าจะมีการตอบรับที่ดีไม่น้อยเลย ถ้าให้มองเผินๆแล้ว การตอบรับที่ดีของ BYD Dolphin น่าจะเป็นเพราะว่ารถดูดี วัสดุดูดี มาตรฐานบางอย่างดี งานวิศวกรรมใช้ได้ ราคาใช้ได้ ซึ่งอาจจะเป็น point ที่ทุกคนมองว่าใครๆก็สามารถทำได้เช่นกัน คราวนี้เรามาฟังข้อมูลจริงๆว่า นี่มันอาจจะเป็นเหตุผลความสำเร็จของ BYD Dolphin ที่ดูแล้วน่าจะขายดีทั่วโลกเช่นกัน ผมอ่านข้อมูลจากเว็บไซต์ Inside EV Brazil ระบุว่า BYD Dolphin จัดเป็น segment EV ราคาถูกในหลายที่ทั่วโลก อย่างในบราซิลเองก็มีการคิดเป็นเงินไทยประมาณ 162,000 บาท พอกันกับ Renault Kwid E-Tech หรือรถยนต์จีนเบอร์รองในละตินอย่างเช่น JAC EJS1 ก็ขายในราคาที่ใกล้เคียงกับ BYD Dolphin ประมาณ 900,000 กว่าบาทจนถึง 1 ล้านบาทในบราซิล หากมองแค่ราคาจำหน่ายอาจจะมองว่า EV ราคาถูกยี่ห้อไหนก็เหมือนกันนั่นแหละ แต่สิ่งที่ BYD Dolphin แตกต่างกว่าทั้งหมดใน list ที่ระบุเมื่อกี้นะครับ ก็คือแม้ราคาพอกัน แต่ Dolphin ได้รถใหญ่ระดับ B segment 5 ประตู ขณะที่พวก Renault หรือว่า JAC ดันเป็นรถคันจิ๋ว A segment คุณภาพการสร้างต่ำกว่า Dolphin อย่างเห็นได้ชัดแน่นอน จุดนี้แหละเป็นจุดแข็งที่ BYD จะเหนือชั้นกว่าค่ายจีนอื่น ในเรื่องรถ EV เพราะพวกเขาสามารถกดราคาจำหน่ายให้ค่อนข้างต่ำหรือต่ำกว่ารถแบรนด์จีนอื่นได้ แต่สามารถทำรถในภาพรวมออกมาโดดเด่นกว่าชาวบ้านชาวช่อง และดูมีคุณภาพในภาพรวมทั้งหมด กระทั่งสื่อโซเชียลมีเดียของ BYD บราซิลยังโพสต์เองเลยว่า การลดราคาหรือว่าการทำให้รถราคาถูกนั้นเป็นเรื่องที่ง่ายง่าย แต่คุณภาพตัวรถล่ะ อยู่ระดับไหน มั่นใจได้เหรอว่าดีจริง มันไม่มีอะไรดีกว่า BYD Dolphin รถไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพสูงสุด และราคาที่ดีที่สุดในบราซิล ก็นับว่าเป็นแคมเปญการสื่อสารที่แรงตรงชัดใช้ได้เลย ถ้าให้พูดตรงๆว่าในตลาด EV ขนาดเล็กในบราซิลเองก็เริ่มมีการแข่งขันกันบ้างแล้ว แต่รถที่นำเสนอแต่ละรุ่นนั้นล้วนเป็น A segment EV หรือบางรุ่นก็เล็กจิ๋วจิ๋วมาก ราคาก็แพง การมาของ Dolphin ก็เรียกว่าน่าจะทำให้คู่แข่งบางรายอาจจะต้องเลิกขายไปเลยก็ได้ แต่สำหรับในไทยนั้นมันยากยิ่งกว่านั้น เพราะคู่แข่งในระดับเดียวกับ Dolphin ยังมีจำหน่ายเคียงข้างกันไป สำหรับกลยุทธ์การวางราคา BYD Dolphin ในไทยนั้น จะคล้ายกับจีนหรือว่าบางที่ก็คือ พยายามตั้งราคาไว้ค่อนข้างต่ำ ถ้าเทียบกับขนาดตัวถังใกล้เคียงกัน ถ้ามองภาพรวมๆของน้อง BYD Dolphin จะมีมาตรฐานขนาดตัวถังในระดับ B segment hatchback ถึงแม้ว่ามิติตัวเลขตัวถังเนี่ยจะใกล้เคียงกับ MG4 แต่ว่าขนาดตัวถังคันจริงต่างกันมากมาย และแน่นอนว่ามิติความกว้างของ MG4 ใหญ่กว่าเยอะมาก ดังนั้นคู่ที่พอจะเทียบกันได้ของ BYD Dolphin ก็จะเป็น ora good cat ซะมากกว่า ราคาจำหน่ายในไทยกับจีน BYD Dolphin และ ora good cat จะต่างกันนะครับ แน่นอนว่า Dolphin ตัวท็อปถูกกว่า ora good cat ตัวท็อปประมาณหนึ่ง สำหรับสิ่งที่เหนือกว่าของ BYD Dolphin Extended Range ก็คือ ราคาที่ถูกกว่า แรงกว่า มีการจัดหน้าที่ภายในห้องโดยสารที่ดีกว่าโดยเฉพาะ legroom หลัง และรวมถึงตำแหน่งท่านั่งและการใช้งานเอาเข้าจริงก็เหมือน Dolphin จะนั่งดีกว่า ใช้งานสะดวกกว่าดีกว่า Good Cat อยู่พอสมควร แต่สิ่งที่ Good Cat เหนือกว่า BYD Dolphin ชัดเจนเลยก็คือความรู้สึกพรีเมียมของภายในห้องโดยสารที่เหนือกว่าแบบชัดเจนมาก ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบ การใช้โทนสีอ่อนสวยงามมาก การเลือกใช้วัสดุหุ้มที่เลือกหุ้ม Soft Touch เป็นจำนวนมาก หรือว่าพลาสติกบางส่วนก็เหมือนจะดูดีกว่าของ Dolphin บ้าง และสิ่งที่เป็นแต้มต่อเหนือกว่าของ BYD Dolphin ก็คือ วิวัฒนาการของ BYD มีความพร้อมมูลในการพัฒนา EV 1 คันมากกว่า Great Wall Motor ที่มีข้อมูลในการพัฒนารถยนต์ Compact EV ที่น้อยกว่า ดังนั้นจึงเป็นไปได้ว่าการใช้งานระยะยาวของ Dolphin น่าจะมีความน่าเชื่อถือเชื่อใจได้มากกว่าฝั่ง Great Wall ให้พูดตรงๆเลยว่าเจ้าโลมาน่าจะมีปัญหาน้อยกว่าแมวดีซะด้วยซ้ำ และข้อได้เปรียบอีกประการของ BYD Dolphin ก็คือ การกล้าลองเสี่ยงมาเล่นรถในตลาด B segment hatchback ราคา 700,000 บาท ซึ่งเป็นย่านที่ ora good cat ไม่อยากเสี่ยงและแตะต้องมากมายนะ เพราะราคา 700,000 บาทก็ถือว่าอยู่ในแดนของรถเล็กเครื่องยนต์น้ำมันเหมือนกัน คู่แข่งก็เยอะมาก แน่นอนว่าการที่รถ EV ขนาดตัวถังเล็ก แบบเดียวกับรถน้ำมัน และยังทำราคาต่ำแทบเท่ากับรถน้ำมันตัวท็อปเนี่ย ก็เป็นความเสี่ยงในการทำกำไรที่น้อยลงด้วยเหมือนกัน เพราะมันออกแบบเสี่ยงหัวก้อยว่าถ้าไม่เปรี้ยงเลยก็แป๊กไปเลยก็มีเหมือนกัน แต่ถ้าแป๊กแล้วก็ต้องแบกต้นทุนเรื่องแบตเตอรี่ แบกต้นทุนเรื่องระบบต่างๆ ยอดขายน้อยก็กำไรต่ำขาดทุนได้ ถ้ามองในตลาดโลกเองก็ดูเหมือนว่า Great Wall จะกล้าวางราคา ora Good Cat ไว้ค่อนข้างสูงไม่น้อย เพราะเป็นรถที่เน้น stylish เอามากๆ และขนาดตัวถังก็ก้ำกึ่งเล็กก้ำกึ่งใหญ่ แล้วแต่คนจะชอบนะครับ ผิดกับ BYD Dolphin ที่วางตัวเป็นรถใช้งานมากกว่า ราคาเป็นมิตรมากกว่า มีการออกแบบภายในที่แบบ minimalist อาจจะดูไม่หรูหราเท่ากับ Good Cat แต่ก็มีเทคนิคการประดับภายในด้วยวัสดุที่ดีกว่ารถเล็กยี่ห้อดังกว่าระดับหนึ่งไม่น้อยเลย แต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรเราก็ต้องดูยอดขายของ BYD Dolphin ว่าจะทำได้ดีบ้างในไทยแค่ไหน เพราะตอนนี้เขาก็ดูเหมือนจะพร้อมส่งกันแล้วนะครับ ทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์อย่างสุภาพกันนะครับ